คารวะเทพหงสา
หมิง เจ้าก็เห็นเช่นกัน หากปราศจากเทพหงสา แดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่จะดูถูกเรายังไง ตอนกลางวัน ท่านเทพหงสาใช้พลังเฮือกสุดท้ายสร้างภาพลวงตาว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ถือได้ว่าเป็นโอกาสสำหรับเรา ที่จะได้ยืดเวลาการต่อสู้ออกไปได้ชั่วคราว ดังนั้น เราต้องรีบ
ท่านพ่อ ท่านหมายความว่า
สอดคล้องกับการค้นพบ ยืนยันได้ว่ามีสายแร่ในแคว้นวายุคราม มีสายแร่คริสตัลเทพสีม่วงจำนวนมากภายในชั้นแร่
อะไรนะ ที่แท้ก็เป็นสายแร่คริสตัลเทพสีม่วง
ไม่เลว งั้นก็เริ่มพรุ่งนี้ ทหารทั้งหมดพร้อมแล้ว หลังจากสามเดือน เราจะตีแคว้นวายุครามให้แตก สายแร่คริสตัลเทพสีม่วงนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เราต้องเอามาให้ได้
รายงาน ใต้เท้าลู แย่แล้ว แคว้นเทพหงสาและแคว้นอื่นๆอีกห้าแคว้น ยกเลิกการส่งการ์ดอวยพรทั้งหมด
ฮะ เกิดอะไรขึ้น เจ้าออกไปก่อน เล่ารายละเอียดให้ข้าฟังซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้า ข้าไม่กล้า
เป็นไปได้ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหยุนเช่อ
ฝ่าบาทลู หยุนเช่อ หลังจากขึ้นไปบนเรือลมปราณในยุคกำเนิดโลก หยุนเช่อได้ช่วยเหลือองค์หญิงเซี่ยเอ๋อ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ออกมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ